ดูแกรนให้เป็นแกรน
ขอวิพากษ์ ตั้งแต่คำถามก่อนละกัน รู้สึกว่า first of all คำถามเว่นเวอร์มาก ยาวมาก จะยาวไปไหนคะ
มันแสดงถึงองค์ความรู้ภูมิความรู้ว่าเข้าใจประเด็นของเรื่องการคอร์รัปชันของประเทศไทยเข้าใจมา45 วินาทีตอบครบองค์อย่างเงี้ยมันเป็นไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะพูดเขาจะตอบคำถามแบบเนี้ยได้เอ็ดรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของนางงามไทยที่เอ็ดเคยได้ยินมาเอาจริงๆในชีวิตที่เอ็ดเคยดูนางงามมาเลย well done เราไม่เสียดายแทนน้องเลย เรารู้สึกว่าเรา happy กับน้องที่น้องไป ถึงจุดที่น้อง อยากจะทำและอยากจะเป็น แต่คนที่เราเสียใจแทนอะไม่ใช่น้องเชอเอม เราเสีย
ใจแทนมนวัดมากกว่า
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ แข่งขัน Miss Grand Thailand ปี 2025 เราก็ได้คนมงไปแล้วนะคะก็คือน้องโกชเบลนะคะก็ยินดีกับน้อง โกชเบลด้วยจาก Miss Grand ภูเก็ตแล้วก็เราได้รองหนึ่งนะครับเป็น เชอเอมนะครับก็คือ Miss Grand ขอนแก่นเป็นไงบ้าง FC เป็นไงคะคนมงถูกใจ FC หรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจหรือว่าอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันยังไงว่า ปีนี้ใครสมควรมงหรือว่า โอเคแล้วหรืออะไรยังไงนะก็ อยากจะบอกแค่นิดเดียวเองละกันว่า ดูแกรนให้เป็นแกรนเชียร์เชอเอมมาตั้งแต่ตอนไปลง MUT ปีอันนั้นนะปีอแมนด้าละแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ครบเครื่องแล้วก็ หุ่นดีสมองดีเราเป็นนางคนชอบนางงามสาย speech อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่า พอเขาตอนนั้นเขาโดนตัด10มาแกรนแล้วก็รู้สึกว่า on beauty pageant journey ของเชอเอมเนี่ยเขาก็ได้ทำโครงการให้ชุมชนได้ช่วยเหลือสังคม for the better ที่เป็นงานการกุศลนะเรารู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้หายากจังเลยแอบเสียดายแต่ว่าพอไปดูไลฟ์ของน้องเชอเอมนะไปดูสัมภาษณ์ดูอะไรก็แล้วแต่เงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบทัศนคติของผู้หญิงคนนี้จังเลยแล้วเรารู้สึกว่า เรา happy กับน้องน้องดู happy เพราะน้องหลายๆครั้งที่ไปดูสัมภาษณ์น้องเหมือนเขามาแกลนเงี้ย มาทำงานอยากทำงานกับองค์กร อยากเป็นทีมของแกรนด์แล้วก็เข้าใจบริบทขององค์กร ก็ตอนนี้น้องมีตำแหน่งเป็นรองหนึ่งละก็คือได้ทำงานกับองค์กรเต็มๆแน่นอนอะไรเงี้ยอยากมาขายของอยากมาทำธุรกิจมาเพื่อสร้างรายได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งน้องดู happy มากนะเราก็ เราไม่เสียดายแทนน้องเลย เรารู้สึกว่าเรา happy กับน้องที่น้องไป ถึงจุดที่น้อง อยากจะทำและอยากจะเป็น แต่คนที่เราเสียใจแทนอะไม่ใช่น้องเชอเอม เราเสียใจแทนบรรณวัฒน์มากกว่า เพราะว่า คนที่มีครบองค์แบบเนี้ย100 ปีก็หาไม่เจอ ตอบคำถามได้ขนาดนี้ perform รูปร่างหน้าตาบุคลิก ความเป็น queen ความเป็นแบบว่า inside ความเป็นที่แบบ beauty queen ที่แบบว่า beauty from inside out อะเราว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า one in a million จริงๆสำหรับเรานะเราไม่เสียใจแทนเราดูว่าน้องเขาดู happy กับสิ่งที่เขาได้รับ แต่คนที่เราเสียใจแทนเราเสียใจแทนคุณวัฒน์มากกว่าอะไรเงี้ยก็ อ่ะ ที่เอสสัญญากับ FC ไว้ว่าเวลามีการประกวดแบบ Miss Universe Miss Universe Thailand Miss Grand Miss Grand International อย่างเงี้ยส่วนมากเอสจะมาทำวิพากษ์ Final Question นะครับ ก็ตามสัญญาเลยก็จะมาวิพากษ์ก็เดี๋ยวไปฟังคำถามดูแล้วกันอาจจะไม่ขึ้นหน้าจอให้นะ จะขึ้นเป็นเสียง เพราะว่าเห็นช่องคุณอาร์ตี้โดนแบนไปละ Miss Grand ลิขสิทธิ์แรงอ่ะ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้ตึกสตงที่มีมูลค่ากว่า 2,100 ล้านบาท ที่กำลังก่อสร้างถล่มลงเพียงตึกเดียวอย่างง่ายดาย ในขณะที่ตึกอื่น ๆ ที่กำลังก่อสร้างมากมายในกรุงเทพยังคงมั่นคง ซึ่งสัมปทานในการก่อสร้างตึกสตงนี้จัดทำโดยบริษัทของไทย และมีบริษัทจีนเข้ามารับช่วงต่อในการก่อสร้าง ตามข้อกำหนดบริษัทรับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าก่อสร้างให้ใหม่ คุณคิดว่าควรจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติม และลงโทษโดยมาตรการใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้เสียชีวิตอีกมากมาย รวมไปถึงเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง รวมไปถึงเกิดข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมากมายที่เกิดขึ้น
ขอวิพากษ์ ต้องแต่คำถามก่อนละกัน รู้สึกว่า first of all คำถามเว่นเวอร์มาก ยาวมาก จะยาวไปไหนคะ ทั้งที่ main idea มันมีอยู่แค่มันจะมีบทลงโทษเพิ่มเติมอะไร แล้วก็มาตรการอะไร มีแค่นี้เอง เหมือนแอบบังคับให้นางงามที่ตอบคำถามอะตอบได้ไปในแค่ทิศทางเดียว มันแอบจำกัดอิสรภาพทางความคิด เรามองว่านะ ไอ้ตรงไหนที่เอสบอกว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ค่อยโอเค ตรงที่เขาใช้ความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่า opinion อะเข้าไปในตรงที่แบบว่าเสียภาพลักษณ์อย่างใหญ่หลวง คือไอ้ตรงเนี้ย มันยังอยู่ under investigation อยู่ยังอยู่ในการระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่ มัน too soon to know อ่ะเข้าใจป่ะด่วนสรุปเกินไปที่ยังไม่ได้เห็นแบบ conclusion อ่ะเข้าใจป่ะคำถามแบบนี้มันทำให้เกิดการถกเถียงด้วย แล้วทิศทางการตอบคำถามของคนตอบอ่ะมันตอบไปในได้แค่ทิศทางเดียวเพราะเหมือนแบบคนที่ตั้งคำถามอ่ะเขาชี้นำไปแล้วว่าเนี่ยไอเนี่ยการสร้างตึกอีสตงเนี่ย เสียภาพลักษณ์ของประเทศอย่างใหญ่หลวงไปเอามาจากไหนก่อนเขายังไม่ได้สรุปเลย เพราะฉะนั้น direction ของคำตอบมันก็จะเป็นใน direction เดียวกัน ให้พูดด่ารัฐบาลง่ายๆ ถ้าเอสเป็นคนตั้งคำถามเอสจะตั้งว่าถ้ามีการตรวจสอบแล้วผิดจริง จะมี บทลงโทษใดเพิ่มเติม และมีมาตรการอะไร อันเนี้ยมันถึงจะโอเค เข้าใจปะใช้คำว่าถ้าเข้าไป คืออันเนี้ยที่เอ็ดพูดเอ็ดก็ ชื่นชอบมิสแกรนด์เป็นแฟนมิสแกรนด์แล้วก็ชื่นชอบบอสมากๆด้วย ก็ไม่อยากให้บอสแบบว่า <laughs> เข้าใจแล้วไปอยู่ในระบบขึ้นบงขึ้นศาลเพราะว่าตัวเองก็กำลังจะโดนเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราก็พูดเร็วพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราเข้าใจในบริบทของแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแต่ว่าอยากให้คนที่ตั้งคำถามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ระวังนิดนึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอ่ะมันมีปัญหาคำถามมันมีปัญหาต้องแต่ตัวคำถามแล้วว่ามันแอบชี้นำไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ anyway เราดูแกรนมาหลายปีอ่ะมันก็เป็นแนวแบบด่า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 รัฐบาลอยู่แล้วด่าแบบความไม่โปร่งใสด่าทุจริตอะไรอยู่เนี้ยซึ่งโอเคเข้าใจได้ค่ะละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจแล้วกันอ่ะไปดูคำตอบของคน
ค่ะ บทลงโทษนะคะที่แบมอยากจะให้เพิ่มขึ้นมาคือแบ็คลิสต์กับองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกองค์กรค่ะ และจะบอกนะคะว่าเรื่องนี้รัฐไม่ควรปล่อยวางไว้ค่ะ เพราะว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเราประชาชนคนหนึ่งที่อยากได้ความเป็นธรรมและความปลอดภัยนะคะ และแบมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้นะคะสูญเสียคนไปมากมาย แล้ว รัฐบาลคะคุณยังจะปล่อยไว้อยู่อีกเหรอคะ คุณต้องเร่งแล้วค่ะทำให้มันเป็นรูปธรรมให้พวกเราได้เห็นไม่ใช่เพียงแค่ลมปากนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคคำตอบของโซแบมคนแรกเลยให้เครดิตนะ ขึ้นมาปุ๊บตอบคำถามเลย blacklist ก็เกิดมาเป็นมนุษย์เราก็อยากได้ความเขาเรียกว่าอะไรนะได้ความเป็นธรรมและก็ความปลอดภัย อยากให้รัฐบาล ทำให้เป็นรูปธรรม ไม่ได้แต่พูดให้เป็นลมปากคือเราคือขึ้นมาปุ๊บอ่ะให้เครดิตเป็นคนแรกตบมือให้ตอบคำถามอันนี้เอ็ดพอใจแล้วตอบคำถามว่าให้แบ็คลิสต์นะแล้วก็มีการขยายความนิดนึงแต่ว่าตอนช่วงลงอ่ะสุดท้ายเขาบอกว่าทำให้เป็นรูปธรรมจริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องตอบอย่างเงี้ยทำให้เป็นรูปธรรมอยู่ต้อง เสนอแนะด้วยนะว่าทำให้รูปธรรมยังไงเข้าใจปะคือทำให้รูปธรรมว่าเฮ้ยมีการแจ้งเตือนมีการพัฒนาระบบแจ้งเตือนตึ๊ดๆหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยคำตอบเนี้ยมันจะเป็นคำตอบที่ดีแต่อย่างไรก็ตามเป็นคนแรก มีความมั่นใจสีหน้าแววตาดูโอเคดูมั่นดีดูไม่กลัวดูไม่ fear แต่ว่ามีเวลาต้อง45วินาทีมันขยายความได้อีกแล้วก็ตอนจบที่บอกว่าอยากให้รัฐบาลทำให้เป็นรูปธรรมรูปธรรมคืออะไรทำอะไรเข้าใจปะก็เลยเสียคะแนนตรงนี้เต็ม5เอ็ดให้3คะแนนแต่ให้เครดิตที่เขาตอบคำถามนะโอเคก็ตบมือ จบแบบโอเคเลย อ่ะไปดูคนที่2
ก่อนอื่นเอ็มขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และข้อต่อมาคือเอ็มต้องการให้ blacklist เช่นกันกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วกับประเทศของเราคือการสอดไส้สัมปทานนั่นเอง เอ็มรู้ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ดูไร้เดียงสา แต่เอ็มต้องการให้จำคุกตลอดชีวิตกับใครก็ตามที่เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ตึกถล่มนี้ เพราะว่าอิสรภาพของคุณที่ถูกพรากไปไม่อาจเทียบได้กับลมหายใจเดียวของบุคคลผู้เป็นที่รักในครอบครัว และที่สำคัญคือเราควรทำให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้ประเทศของเราเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกที่จะเข้ามาโกงกินประเทศของเราได้อีกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เอมอยากจะบอกว่าภาษีที่จะสร้างใหม่เอาไปตรวจสอบทำระบบแจ้งเตือนเพื่อคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
ขนลุก ขนลุก the best answer in Thai beauty pageant history เลย เต็ม10ให้100เต็ม100ให้พันจะบอกว่านางงามไทยนะที่พูดได้ขนาดเนี้ย อีก10ปีก็หาไม่ได้อีก20ปีก็หาไม่ได้ตั้งแต่เอ็ดดี้ดูนางงามมาไม่เคยมีใครตอบคำถามแบบครบองค์ คือคำตอบการตอบคำถามที่ดีอ่ะมันต้องมี introduction เคยพูดไปแล้วต้องมีเกริ่นนำแล้วก็มี body เข้าใจป่ะแล้วก็มี conclusion ก็คือสรุป เชอเอมเนี่ยเป็นคนขึ้นมาปุ๊บ แสดง empathy เลยบอกว่าขอให้ทุกคนแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียในเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมา intro ละมีการ เกริ่นละเกริ่นนำละว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด body ตอบคำถามว่าบทลงโทษให้ blacklist เหมือนกัน มันแสดงถึงองค์ความรู้ภูมิความรู้ว่าเข้าใจประเด็นของเรื่องการคอร์รัปชันของประเทศไทยเข้าใจป่ะเพราะว่าถ้าคำนี้ มันเอ็ดไม่ได้ยินมานานมากแล้วอะได้ยินตั้งแต่ตอนที่แบบเรียนมหาลัยซึ่งมันนานมามากแล้วแล้วเรารู้สึกว่า แสดงว่าเขามีองค์ความรู้เรื่องเนี้ยแล้วเขาใช้ศัพท์ที่เป็นศัพท์ทางการอะศัพท์ที่แบบเป็นศัพท์ official อะซึ่งเรารู้สึกว่าคนนี้แบบตอบ beyond คำถามไปมากเลยคือคำถามไม่มีอะไรเลยมันถามว่าบทลงโทษอะไรมีมาตรการอะไรเขาก็บอกว่าแบ็คลิสต์จำคุกตลอดชีวิตแล้วก็สิ่งที่ชอบของคำตอบของเชอเอมเนี้ย เขาขยายความและเขาอธิบายด้วยว่าจำคุกตลอดชีวิต เพราะว่าอิสรภาพ มันเทียบไม่ได้กับความสูญเสีย ที่สำหรับครอบครัวที่เป็นที่รักเข้าใจปะคือเขาอธิบายคำตอบของเขาไปอีก อธิบาย keyword ว่าเออไอตัวจำคุกตลอดชีวิต เพราะแบ็คลิสต์เพื่อไม่ให้ทำเป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ให้เป็นที่อับอายต่อนานาชาติ เข้าใจปะคือมีการขยายความ คำตอบในคำตอบอีกอะคือมันจึ้งมาก แล้วที่มันจึ้งที่สุดอะคือ conclusion ของนางคือ มีการเสนอแนะ conclusion ที่ดีต้องมี recommendation ก็คือการเสนอแนะว่าควรจะทำอะไรภาษีที่ได้ที่เก็บได้ในอนาคตนะ มึงไปพัฒนาระบบแจ้งเตือนค่ะอีดอก จะได้แบบว่าเวลามีอะไรเอสทำคลิปไปแล้วนะ ที่เกี่ยวกับระบบเวลาเกิดเหตุการณ์ national catastrophe หรืออะไรก็แล้วแต่ภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเงี้ย มันสามารถเตือนได้แก มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเกิดแล้วเตือนณ moment นั้นก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเตือนเข้าใจป่ะคือยังอย่างน้อยคนจะได้แบบ evacuate คือมันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกเสี้ยววินาทีมันมีค่าจริงๆอะต้องเตือนอะเข้าใจป่ะคือเงินภาษีเมืองไทยอะคนมีรายได้เพื่อนเอสแต่ละคนที่เขาทำงานแบบ เงินเดือนสูงๆอะรัฐบาลไทยเก็บภาษี เมืองไทยอ่ะไม่ได้แพ้ต่างชาติ ไม่ได้แพ้ที่ยุโรปเลยนะเก็บเยอะมากเลยนะ ควรเอาไปพัฒนาระบบไอ้ที่เป็นแบบ basic infrastructure basic security system อะไรอย่างเงี้ยเราว่าคนไทย deserve ที่จะมีความอุ่นใจแล้วก็ความปลอดภัยเหมือนประเทศอื่นอ่ะเพราะว่าภาษีที่เก็บก็ไม่ได้ถูกอะไรเงี้ยควรเอาไปพัฒนาจริงๆ ซึ่งเนี่ยคำตอบของเชอเอมเนี้ยมี intro มี empathy ขึ้นมาแสดง empathy ก่อนแล้วว่า เอ้ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ขอให้ทุกคนไว้อาลัยปุ๊บตอบคำถามคำถามมามีเขาเรียกว่าอะไรวะ มีมาตรการใดบทลงโทษใดชีก็ตอบเลยว่าแบ็คลิสแล้วก็จำคุก แล้วก็ขยายความคำตอบไปอีก แล้วก็อธิบายอีกเพราะอะไรอะไรยังไง เข้าใจป่ะ แล้วพอ conclusion สรุปไปอีกก็มีการเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหา ซึ่งเวลา 45 วินาทีตอบครบองค์อย่างเงี้ยมันเป็นไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะพูดเขาจะตอบคำถามแบบเนี้ยได้ ถึงที่บอกว่าเต็ม 10 ได้100เต็ม100ได้พันเงี้ยมันมีการแบบว่ามันมีการแสดง empathy มีการ convincing มัน peaceful มัน impact มัน powerful คือมันได้ครบทุกรสทุกชาติในแค่เวลาเท่านี้ถึงบอกว่าเราดีใจกับเชอเอมที่เขาได้งานในตำแหน่งที่เขาต้องการ แต่เราแอบ เสียใจแสดงความเสียใจกับองค์กร Miss Grand Thailand แล้วก็ Miss Grand International ที่ เออคนแบบเนี้ยมันหายาก มันน่าจะรออีกนานนานแสนนานกว่าจะได้ เรารู้สึกว่า แอบเสียดายนิดหนึ่งแทนองค์กรนะ เราไม่ได้เรารู้สึกว่าน้อง happy เราก็ respect decision ของน้อง เราก็รู้สึกว่าน้องแบบโอเคเราก็ move on เลยอะไรเงี้ย แต่เราแอบเสียดายแทนองค์กรมากกว่าอะไรเงี้ย ทราบดีว่าเอ็ดดี้เป็นนักเดินทางเดินทางบ่อยมาก ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ชอบมีอาการเมารถ เมาเรือ เมาเครื่องบิน คลื่นไส้อาเจียน และเวลาเดินทางเนี่ยชอบทำงานชอบตัดคลิปด้วย แต่ว่าจะมีปัญหาตรงที่ถ้าเรากินยาอย่างเงี้ยเราก็จะง่วงหลับงานก็ไม่ได้ทำเนาะแต่มันก็ช่วยได้จริง แต่ตอนนี้ปัญหานี้จะหมดไปด้วย มีอะไรแนะนำค่ะ เม็ดอมจากสารสกัดขิงเข้มข้นคอมฟี่ เฮ้ยแก รสชาติดีว่ะ หอมขิงน้ำผึ้งเลมอนมิ้นท์ไม่ง่วง แถมทำให้เราอะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วย ที่สำคัญเธอปลอดภัย เพราะว่าทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ ฉันยังให้แม่ฉันทานเลย เพราะแม่ฉันน่ะกินยาแบบเป็นโรคประจำตัวอยู่อะไรเงี้ย กินคู่กับยาแผนปัจจุบันได้จะช่วยเสริมกัน แล้วที่สำคัญอีกอย่าง พกพาง่ายค่ะ พกเสร็จก็ ready to go แกฉันมี trick ก่อนเริ่มเดินทางสักแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย อมไปสักเม็ด2เม็ดอย่างเงี้ย หรือไม่ถ้าลืมอย่างเงี้ย ตอนเริ่มมีอาการก็อมเลย มันจะช่วยได้แก ช่วยได้มาก รับประทานไปสักพัก อาการจะเริ่มดีขึ้น ไม่คลื่นไส้ เดินทางต่อได้ค่ะ ใครที่เดินทางบ่อยๆ ต้องมีติดกระเป๋าไว้นะ หาซื้อได้ในร้านขายยาทั่วไป ร้านขายยาเพียวในบิ๊กซี ร้านจิฟฟี่ในปั๊มปตท รวมถึงช้อปปี้ลาซาด้า Enjoy ให้สุด เที่ยวได้ไม่สะดุดด้วยลูกอมคอมฟี่ สีหน้าแววตา มัน perfect สวยสง่า queen มาก เราพอเขาตอบเสร็จเราบอกเอามงไปเหอะ ให้มงเขาไปเหอะอะไรเงี้ย อะไรก็แล้วแต่คือแบบ ถ้าเชอเอมได้มงองค์กรอยู่จะดูแบบ เลิศอะเออ เข้าใจปะแต่ anyway อะต่อไปเราต้อง move on ค่ะ เสียงแบบเฮเต็มเลยอะตอนเชอเอมตอบเสร็จอะ
คณะอยากฝากถึงรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจทางด้านกฎหมายทุกท่านนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ คณะอยากมีกฎหมายในรูปแบบที่ชัดเจนค่ะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ผู้จัดสร้างและผู้ประมูลค่ะ ต้องเป็นคนเดียวกันค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ มันเกิดการทุจริตมากมายค่ะ จากการที่ว่าผู้ประมูลและก็ผู้จัดสร้างนะคะ เป็นคนละคนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บทลงโทษของคณะนั่นคือการทดแทนสินไหม แล้วก็ทดแทนผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ ทั้งเสียชีวิต แล้วก็นะคะที่มีในเรื่องของนะคะของแบบ การทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ขอให้ retire แล้วก็ขอให้เรื่องนี้นะคะ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ฟังดูแล้วแบบ <laughs> ลุ้นแทนเนาะดู stumble ดูไม่มั่นใจ ดูสีหน้าแววตาดูไม่มั่นใจ แล้วก็ดูแบบ ลกลักลกลักซึ่งมันก็เป็นตามนั้นแหละ จากบริบทคำตอบอะเข้าใจว่าน้องไม่ได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ก็คือตอบแบบ พูดไปอะเออ ก็ logic ไม่ได้เลย คือบอกว่า ขึ้นมาปุ๊บฝากถึงรัฐมนตรี และผู้เกี่ยวข้องรัฐมนตรีอะไรก่อน1 first of all A 1 A 2อยากให้ผู้จัดสร้างแล้วก็ผู้ ประมูลคนเดียวกัน ในความเป็นจริงมันทำได้ยาก ถ้าจะเป็นผู้จัดสร้างและผู้ประมูลคนเดียวกันอ่ะ บริษัทที่ทำจริง ๆ แล้วอ่ะ ในประเทศไทย มันต้องเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีไซส์ที่ใหญ่ แล้วปัญหาก็คือ มันก็จะ จำกัดคนที่เข้ามาร่วมประมูลเพื่อให้ได้รับงานไปสร้างอันนี้เข้าใจปะเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่มันจะเป็นการผูกขาดไปอีกอ่ะมันจะเป็นมันคราวนี้มันจะ monopoly ละคือมึงจะได้ให้ได้แค่ไม่กี่บริษัทละ อันนี้คือบอกได้เลย เป็นคำตอบที่แย่ที่สุดใน 5 คนนี้นะ คนนี้ตอบแย่สุดในความคิดเห็นนี้แล้วลงที่ลงนะอ่ะ ให้เครดิตนิดนึง ตรงที่น้องตอบคำถามว่าให้ทดแทนสินไหมสำหรับคนที่เดือดร้อน แล้วก็บทลงโทษให้ retire มึงจะบ้าหรือไง ให้ retire retire แปลว่าเกษียณอายุ จะให้เกษียณอายุเพื่อ บทลงโทษคือเกษียณกับ เกษียณอายุกับบทลงโทษ มัน คือถ้าจะลงโทษไล่ออก ติดคุกแบ็คลิสแบนประหารชีวิต ปรับเงินเข้าใจปะไม่ใช่ให้เกษียณ คือเกษียณคือมันไม่ใช่บทลงโทษ เพราะฉะนั้น อันเนี้ย กรุงเทพมหานครคณาเนี่ยตอบแย่ที่สุด แล้วก็ดูจากคำตอบเนี่ย จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีองค์ความรู้ในเรื่องนี้ แล้วก็ให้1คะแนนเพราะน้องตอบคำถามว่าให้ทดแทนสินไหม แค่ให้1คะแนน แต่ว่า logic ของคำตอบมันไม่ได้ แล้วสีหน้าแววตาก็คือลกลักลุกลักแล้วก็คือแบบไม่มั่นใจอ่ะ เออ ก็ คนที่จะมาประกวดอ่ะ อ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็ไปเรียนพูดเยอะๆ ไม่งั้นจะ stumble อย่างนี้ เข้าใจป่ะอ่ะ คนมงนะคะภูเก็ต
งบประมาณ 2,000 กว่าล้านที่นำมาสร้างตึกนี้เนี่ยจริงๆแล้วใต้ตึกนั้นมันมีอะไรกันแน่ล่ะคะ ในขณะที่ตึกเก่าทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถล่มเลย ดังนั้นท่านนายกคะรีบเร่งตรวจสอบและทำให้เห็นว่ารัฐบาลในชุดของคุณเนี่ยตั้งใจขึ้นมาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยจากหัวใจจริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ลงโทษนะคะ นอกจากแบ็คลิสต์แล้วจำคุกตลอดชีวิต และให้ออกมารับผิดชอบ ออกมาเปิดหน้าค่ะ เพราะว่ามีคนตายเท่ากับว่ามีคนทำค่ะ ฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดเก่ง ไม่ใช่แค่สัมภาษณ์เก่ง แต่รบกวนทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
อ่ะ ฟังเสร็จ FC เห็นเอะไหม รูปธรรมทำอะไรเป็นรูปธรรมก่อน ถ้า you พูดมา you ต้องอธิบายให้เขาเห็นด้วยว่าทำอะไรรูปธรรมของ you อ่ะคืออะไรทำอะไรให้เป็นรูปธรรมหนึ่งเอะละ แต่ว่า ชอบกดชเบลนิดนึงตรงที่ขึ้นมาก็จะเป็นแนวคำตอบที่แกรนชอบเลยจิกกับรัฐบาลละว่าขึ้นมาปุ๊บว่าตึกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะตึกเก่าๆอ่ะเยอะแยะไม่ถล่มอีตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างถล่มมาแล้วข้างในมีอะไรล่ะคะสอดไส้อะไรเข้าไปคะข้างในดราม่ามาละอันนี้ให้เพราะว่าเป็นแนวคำตอบที่แกรนอ่ะชอบแล้วก็กชเบลเนี่ยตอบคำถามตอบว่าให้แบ็คลิสต์จำคุกตลอดชีวิต แล้วที่ชอบของคำตอบเนี้ยคือให้ออกมารับผิดชอบแล้วก็เปิดหน้ารับผิดชอบอันเนี้ยเป็นคำตอบที่โอเคมันต่างจากคนอื่น ข้อเสียของการได้ตอบคำถามเป็นคนหลังๆเงี้ย มันก็จริงๆมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือได้คิดนานแล้วก็พอฟังคำตอบของเพื่อนที่เขาพลาดเราเอามาขยายความได้แต่ข้อ เสีย คือ เราต้องมีความ create มากขึ้นกว่าเดิมต้องตอบให้ต่างไปจากเดิมซึ่งกชเบลเนี้ยเขาใส่ไอ้ข้อนี้เข้าไปที่เอชอบที่บอกนะว่าให้ออกมารับผิดชอบค่ะออกมาเปิดหน้ารับผิดชอบอันนี้เราก็ให้คะแนน แต่ มาตายตอนสุดท้ายนิดนึงว่า ช่วยทำด้วยค่ะดีกว่าพูดเก่งใครพูดเก่งใครคือใครอันนี้คือใครพูดเก่งอุ้งอิงพูดเก่งเหรอ ใช่เหรอ เข้าใจปะเข้าใจ logic เข้าใจ logic ของเอ็ดปะว่า มันมีเอะตั้งแต่รูปธรรมละทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ ให้ทำงานด้วยนะคะไม่ใช่ดีกว่าพูดเก่ง อุ้งอิงพูดเก่งหรือเปล่าหนึ่ง รูปธรรมคืออะไรมี2เอะเพราะฉะนั้นคำตอบของโกชเบลเนี่ย เขาตอบคำถามนะแต่ว่าได้ประมาณ3เต็ม5ก็กลางๆสำหรับเอ็ดนะชอบส่วนตัวชอบหมอแจนอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนฉลาดและเขาดู
และมิสแกรนด์ลำ
alert
งบประมาณ 2,136 ล้านบาท หลังจากที่ตึกสตงถล่มลงไป เราพบว่าโครงสร้างของตึกเป็นแบบพื้นไร้คาน นั่นหมายถึงการเอาเสาค้ำพื้นไว้เท่านั้น ทำให้ไม่สามารถแข็งแรงเท่ากับโครงสร้างเดิม และไม่สามารถต้านทานแผ่นดินไหวไว้ได้ เรื่องน่าสลดใจกว่านั้นคือในเมียนมานะคะ สะพานที่ถล่มไปเนี่ยก็เกิดจากการรับเหมาของกลุ่มนายทุนจีน และไทยก็อนุญาตให้บริษัทนายทุนจีน China Railway 101 เข้ามามีอิทธิพลในการสร้างณบทบาทตรงนี้ อยากฝากถึงรัฐบาลให้ลงโทษกลุ่มบุคคลที่อนุญาตให้นายทุนจีนสีเทาเข้ามามีบทบาท และไม่อนุญาตให้คนไทยก็ตามที่อนุญาตให้คนจีนสีเทาทำแบนออกจากระบบทำงานราชงานหลวง รีบแก้ปัญหานะคะ อย่าให้คนว่ารัฐบาลได้ว่าเป็นวัวตายวัวหาย
วัวหายล้อมคอก
ล้อมคอกค่ะ
ยายแจนตลกนะนางมีความน่ารักก็ ชอบคำตอบของนางนะเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วเนาะว่านางดูเป็นคนฉลาดแล้วก็เอาข้อมูลที่มันเป็น empirical evidence มีข้อมูลแบบเป๊ะๆเลยบอกตัวเลขเป๊ะๆบอกชื่อบริษัทเป๊ะๆคือดูรู้ว่าไปหาข้อมูลมาว่าเฮ้ยเป็นเสาค้ำคานอะไรที่นางบอกอะแล้วก็ ชื่อบริษัทที่เคยไปทำให้กับสะพานที่เมียนมาแล้วสะพานมันถล่มใช่ไหม China Railway 101 อะไรเงี้ย แต่ แล้วแจนอ่ะก็ตอบคำถามด้วยว่าให้แบนกลุ่มคนพวกนี้ไปตลอดแบนก็คือแบ็คลิสต์อ่ะคล้ายๆกันก็คือแบบ ไม่ให้มาทำแบ็คลิสต์อ่ะแบนอ่ะก็ตอบคำถาม แต่ของแจนเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่เขา jump into conclusion too soon เรื่องของจีนสีเทา ในบริบทเนี้ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับจีนสีเทาเลยเพราะว่า มันอย่างที่บอกนะว่ามันยังอยู่ภายใต้การตรวจสอบอยู่มัน under investigation อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่แจนพูดอ่ะมันเป็นการด่วนสรุปจนเกินไปในความคิดของเอ็ดดี้นะเพราะฉะนั้น เรายังไม่รู้ว่าเขาผิดจริงเขาเทาไม่เทาจริงหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย เราอยู่ใน public speech เวทีระดับประเทศอะไรเงี้ยเราไม่ควรพูดเพราะฉะนั้นแจนจะโดนตัดคะแนนตรงนี้แต่แจนจะตอบคำถามแล้วแจนก็มีเลขมีตัวเลขมีข้อมูลที่แบบแน่น ก็ตบมือให้แจนเอ็ดก็ให้ประมาณ3คะแนนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็3เต็ม5คนที่เอ็ดชอบ คำตอบที่ชอบที่สุดนะไม่ต้องเดาเลยเชอเอมเชอเอมเนี่ยก็คือจะพุ่งจะแบบจะเด่นดีเด่นสุดเลยอะคะแนนแบบพุ่งแบบกระโดดห่างจากคนอื่นเลยแล้วก็ คะแนนที่มาที่2อ่ะเอ็ดก็จะอารมณ์แบบ ภูเก็ตมะภูเก็ตมั้งเพราะดู จุดบอดจะน้อยกว่าคนอื่นแล้วก็มีเรื่องของ dramatic มีเรื่องของการจิกกัดเข้ามาทำให้เกิดอรรถรสอะไรเงี้ยเป็นแนวแกลนก็อาจจะมาที่2คะแนนของภูเก็ตคนที่2คนที่3คนที่4เนี่ยคะแนนจะอยู่ใน ระดับเลเวลใกล้ๆกันเลยแล้วก็ คนสุดท้ายก็คือคณะกรุงเทพกรุงเทพนี่คือแบบน้อยสุดเลยเห็นได้ชัดเลยว่าตอบแบบ stumble มากแล้วก็ logic ของการตอบคำถามมันไม่ไปกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิพากษ์คำตอบนางงาม Miss Grand Thailand 2025 ของ Eddy Voyage365 นะครับใครชอบวิดีโอนี้หรือมีความเห็นต่างอย่างไรลองเม้นมาคุยกันนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่า Super Thanks หรือว่า QR Code ได้นะคะจะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยเพราะว่าพูดนี่ก็เจ็บคอนะเนี่ยฉันก็น้ำชากาแฟน้ำดื่มฉันก็ต้องกินนะคะกล้องเกิ้งไฟเฟยฉันแบตฉันก็ต้องชาร์จนะคะก็ถ้าใครชอบวิดีโอของเอ็ดดี้อยากให้เอ็ดดี้มาวิพากษ์คำตอบนางงามบ่อยๆก็ donate ได้นะคะแล้วก็In the end ขอ disclaim ด้วยว่า มันเป็นแค่ my personal opinion มันไม่ได้มีค่าเราไม่ได้เป็นกรรมการหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นแค่ความคิดเห็นของยูทูบเบอร์สาวตัวเล็กๆ L20 คนหนึ่งเท่านั้นเองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย